อุซเบย์จอร์แดนได้ไปบอลโลกแล้วพี่คิดว่าไงบ้างอ่าเราพูดถึงเรื่องนี้กันนิดนึงแล้วกันเราก็คงได้แต่อิจฉาเขานะ อุซเบย์กับจอร์แดนนะครับ เอ่อต้องมองอย่างนี้ก่อนว่า คือเรามองกันในภาพนี้ก่อนว่าการเข้ารอบบอลโลกของ อุซเบย์และจอร์แดนนะครับมันไม่ใช่เรื่องแบบไม่ใช่เรื่อง พลิกความคาดหมายผิดความคาดหมายอะไรใดๆแต่เพียงแค่คือมันมีทั้งสองแบบเลยต้องบอกว่า ทั้งอุซเบย์และจอร์แดนเนี่ย มีความแตกต่างในการเข้ารอบบอลโลกทั้งคู่นะครับ จอร์แดนเนี่ยพวกบอลเยาวชนก็เฉยๆไม่ได้แบบ จัดจ้านมากไม่ได้แบบไปเข้ารอบสุดท้ายบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็อยู่ในทรงที่เป็นรองญี่ปุ่นเกาหลีด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยโควต้าของพวกเขาด้วยที่ที่มันไม่เยอะนะครับสำหรับโควต้าในบอลโลกบอลโลกเด็กอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าจอร์แดนเองเขาก็ไม่ได้ไม่ได้จัดจ้านแต่เพียงแค่พอจับสลากมาแล้วเขาอยู่ในกลุ่มที่พอที่จะสู้ได้แล้วเขาก็สู้ไหวนะครับ ส่วน อุซเบย์เนี่ยอันเนี้ยเป็นแนวทางที่เราต้องบอกว่าเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนอันเนี้ยเราเกิดทันด้วยผมเกิดทันแล้วผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเกิดทัน ในยุคที่เราสูสีกับอุซเบย์เราชนะอุซเบย์ด้วยซ้ำอาจจะชนะแบบเฉือนๆแต่เราก็ชนะอุซเบย์ผมเกิดทันผมสามารถเล่าได้ เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนไทยกับอุซเบย์อุซเบย์เป็นประเทศเกิดใหม่นะครับแตกตัวออกมาจากรัสเซีย พอเขาค่อยๆสร้างฟุตบอลครับ เอ่อคอเข้ามาเล่นในเล่นในเอเชียเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ารูปร่างเขาเป็นฝรั่งแต่เพียงแค่สิ่งที่มันยังไม่มีก็คือเรื่องของสภาพร่างกายสภาพฝีเท้าแล้วกันเออร่างกายดีแต่ฝีเท้าไม่ดี เขาก็ถูกปรับมานะครับโดยโดยปรับโครงสร้างมาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะใช้โค้ชรัสเซียใช้โค้ชอุซเบย์ยูเครนหรือว่าเซอร์เบียหรือว่าอะไรก็เข้ามานะครับแล้วก็จนมีโค้ชชื่อดังระดับโลกเข้ามานะครับรู้สึกจะเป็น ผมจำไม่ได้ว่าโค้ชอดีตโค้ชอินเตอร์เก่าอ่ะเออผมจำชื่อลุงแกไม่ได้นะครับก็ค่อยๆเข้ามาเสริมสร้างมามาทำทีมมาทำโน่นทำนี่แต่สิ่งที่อุซเบย์ไม่ลืมก็คือการสร้างระบบเยาวชนด้วยครับเยาวชนของอุซเบกิสถานโอเคมันอยู่ใกล้รัสเซียนะครับเขาก็ไปฝังตัวอยู่ในทีมใหญ่ๆของรัสเซียครับแล้วก็กลับมาเล่นที่ประเทศบ้างใครประสบความสำเร็จก็ได้ไปเล่นนะครับเอ่อเราเคยพูดถึงอูซานอฟไปแล้วที่ไปเล่นที่แมนซิตี้นะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักของของเรานะครับเพราะว่าอูซานอฟเขาคือคนที่แบบ ต้องบอกว่าค่อนข้างพิเศษสำหรับอุซเบย์แต่จริงๆแล้วในในอุซเบย์มันยังมีนักเตะแบบเนี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยอยู่อีกเพียบเลยยังไปเล่นอยู่ใน ซี เอส เค เอ แต่เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เหล่านี้คือโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้อุซเบย์ประสบความสำเร็จผมมั่นใจว่าต่อให้ ฟุตบอลโลกไม่เพิ่มโควต้าอุซเบย์ก็จะเป็นหนึ่งใน สี่ทีมครึ่ง ที่จะได้เพย์ออฟหรือจะอะไรในในปีนี้เหมือนกันเพราะว่าพวกเขามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีครับรูปร่างร่างกายดีอยู่แล้วเติมฝีเท้าเข้ามาเขาใช้เวลาในการ เสริมสร้างฝีเท้าจากช่วงที่เราชนะเขาเสมอเขาเนี่ยประมาณสักยี่สิบห้าปี สร้างขึ้นมา จนทำให้ตอนนี้นักเตะของอุซเบกิสถานเนี่ยก็เป็นเหมือนรัสเซียที่ที่ย่อไซส์ลงมาเป็นเหมือนยูเครนแล้วกันที่โลดแล่นในยุโรปนะครับ พวกเขาไม่ลืมการพาทีมเยาวชนของเขาเข้าสู่ฟุตบอลโลกหรือโอลิมปิกนะครับ รู้สึกจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่เป็นรองแชมป์โลกใช่ปะผมจำถ้าผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่เป็นเป็นรองแชมป์โลกอ่ะเออ นี่คือสิ่งที่พวกเขาสร้างแล้วก็ทำมาตลอดโดยอดด้วยความอดทนด้วยค่อยๆทำ ค่อยๆสร้างขึ้นมาจนจนเห็นภาพชัดเจนแล้วสุดท้ายก็คว้าตั๋วไปบอลโลกก็อย่างที่บอกครับเมื่อก่อนโอกาสมันน้อยครับมีแค่สี่ทีมครึ่งตอนนี้โอกาสมันเพิ่มขึ้นเขาก็คว้าตั๋วนั้นได้นะครับเขาไม่ต้องสนใจในเรื่องของการที่จะโควต้าเพิ่มหรือเปล่าเขาทำหน้าที่ของเขาไปเขาทำสิ่งที่เขาต้องทำ เรื่องพวกนี้ผมว่าถ้าเอาถ้าถ้าจะ cover ถ้าจะ copy ความสำเร็จผมว่าให้ copy ความสำเร็จของอุซเบกิสถานดีกว่าในการสร้างฟุตบอลเยาวชนให้มันแข็งแกร่งอันนี้คือตัวอย่างที่ดีคุณจะมารอแบบจอร์แดนคุณไม่ได้มีนักเตะที่ที่เล่นอยู่ในยุโรปเหมือนจอร์แดนนะครับคุณไม่ได้มี สภาพร่างกายเหมือนนักเตะอาหรับอยู่แล้วคุณไม่มีทางทำได้ครับ เพราะเนี่ย สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่พวกเขาสร้างกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนแล้วเขาก็เห็นผลในช่วงนี้นะครับตอนนี้อุซเบย์สู้ได้ทุกทีมในเอเชียครับเป็นรองนิดหน่อย ไม่มากครับ แต่ก็สู้ได้ครับแล้วยิ่งไปฟุตบอลโลกเดี๋ยวมันก็จะเปิดตลาดของอุซเบกิสถานไปอีกนะครับเหมือนคาซัคสถาน ที่เปิดตลาดไปแล้วเหมือนเอ่อยูเครนที่มันเปิดตลาดไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะมานั่ง จมปักกับการดูอุซเบย์ไปฟุตบอลโลกอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆอยู่เงี้ยเพราะว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการวางโครงสร้างไปแล้วครับเขาจะไปได้อีกไกลๆเลยครับเพราะว่าโครงสร้างมาถูกสร้างเสร็จแล้วครับ อันนี้คือผลของมัน กับการของเราอ่ะมันมองแต่ผลครับมองคือว่าเราจะไปบอลโลกเราจะไปบอลโลกจะไปบอลโลกทั้งๆที่ ไม่มีต้นไม้มันจะมีผลได้ยังไงถูกป่ะเออเรามองแต่เขาเรามองแต่ภาพของผลน่ะโดยที่เรายังไม่พยายามขุดรากขุดดินเพื่อสร้างต้นไม้แล้วเราก็พยายามขุดดินครับ ขุดดินแบบที่ แบบเหมือนคนขุดดินไม่เป็นอ่ะขุดดินอยู่ทำไร่ทำเกษตรไม่เป็นแล้วเราก็ไปขุดดินครับเฮ้ยตรงนี้มันน่าจะขุดได้เราก็ขุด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 เราสักแต่ขุดครับ แล้วเราก็หว่านเม็ดลงไปครับโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าไอ้ดินที่เราขุดลงไปมันมีปุ๋ยมันมีแร่ธาตุหรือมันเป็นดินก่อยดินเหนียวดินเหี้ยอะไรดินส้นตีนเหี้ยอะไรไม่รู้เหมือนกัน เราสักแต่ขุดเพราะเราคิดว่าการหว่านของเราเนี่ยมันจะทำให้เกิดขึ้นสักหนึ่ง แต่ที่อื่นเขาเลิกทำแบบนี้แล้วครับ ที่อื่นเขาเจาะเลยว่าตรงนี้กูจะขุดตรงนี้แล้วกูจะทำแค่ตรงนี้เท่านั้น แล้วกูค่อยขยายไปหาวิธีการที่จะขยายไป ของเราแม่งคือขุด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 เยอะๆแล้วหว่าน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 ใครโตได้โตใครโตไม่ได้ช่างหัวมันช่างหีแม่มันนะครับ นั่นคือสิ่งที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอุซเบกีสถานและฟุตบอลไทยนะครับเรื่องเหล่านี้ ผมว่ามันต้องถูกถ่ายทอดในหลักการของความเป็นจริงแล้วก็ตัวตั้งตัวตีแต่ว่าบ้านเราครับมันจะมีเรื่อง เรื่องอันนั้นที่จะต้องเอาใจคนนี้หมายความว่าเรื่องอ่ะเอายกตัวอย่างเอาเรื่องลิขสิทธิ์มาประกอบแล้วกันเรื่องลิขสิทธิ์ก็ต้องเอาใจสโมสรครับเพราะว่าสโมสรเป็นเนื้อหลักในการสร้างนักฟุตบอลให้เราถูกไหมครับมันก็ต้องเอาใจกันครับไม่งั้นสโมสรอยู่ไม่ได้นักเตะก็ต้องชิบหายไปอีกนะครับ มันคือหลักๆเลยแต่เพียงแค่พวกเขาอ่ะ เขาไม่ต้องมาวางจุดนี้แล้วครับ เขาไม่ต้องมามองว่า เอ่อใครจะเป็นแชมป์อะไรยังไงเขาเพียงแค่มองว่าของเขามีลีกมีการสร้างตัวมีการสร้างเยาวชนแล้วเขาก็เบนไอ้ฝั่งเยาวชนก็ไปเบนเป็นเป้าไปเพื่อเยาวชนเลยอ่ะผมมั่นใจว่าระดับเนี้ยอย่างหนึ่งที่ลิขสิทธิ์มันผ่อนมันคลี่คลายไปแล้ว ลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยมันคลี่คลายไปแล้วในอีกสี่บวกสองก็คือหกปีเนี้ย เอ เอส ยังอยู่นะครับ เอาสั้นๆสี่ปีก็ได้ สมาคม มีโปรเจกต์อะไรที่จะทำกับฟุตบอลเด็กทำได้เลยนะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์มัน stable แล้วครับเหลือแค่หามาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ